สวัสดีค่ะ มาพบกับ
สวัสดีครับ
เกสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเกสก็อยู่กับท่าน Bankgarmo
สวัสดีครับ
ซีโร่ซ่า
อืม ชื่อยาวๆขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ครับผมเราเล่นเกมอะไรเนาะ
อยู่กันใน Ultimate Chicken Horse ค่ะ
อื ม มา เรามาต่อกันเลย เลือกด่านกันเลยใช่ไหม
แต่ว่าครั้งนี้นะเรามาเล่นกันในโหมด Creative
ครับผม
หรือว่าเป็นโหมดสร้างสรรค์นะคะ เราสามารถเลือก
อืม
อาวุธอะไรก็ได้เลย
โอเค
ใช่ อ่ะเลือกด่านเลยค่ะ
เลือกด่านแล้วฮะ
จะบอกว่าอีกสองคนที่เป็นคนต่างชาติเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะมาป่วนมาก
อืม ทำเขาทำอะไรของเขา เขาจะเปลี่ยนโหมด
เขาไม่ยอม
เอ้ย
ไม่ไม่ไม่
ไม่ทันแล้วใช่ไหมไม่ทันไม่ทันแล้ว เออ
สองหนึ่งโอเค
โอเค
เราก็จะสุ่มนะคะว่า
ฟาร์ม
เย้
เย้
แบนบัดดี้
ไม่เอามันดูยาก
อ่ะท่านจะได้รู้ถึง <laughs> ความยาก
เอออันนี้คืออะไร
กด กดกด E ค่ะ แล้วก็เลือกเลือกว่าจะเอาอะไรค่ะ
โอเค กด E เหรอ
ฮะ
อ้าว เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้วค่ะ
เวรกรรม
เราจะไปยังไงวะเนี่ย
มันมีอยู่แค่อันเดียวด้วย มีใครกล้าลองดูกันไหม จะโดดถึงหรือเปล่า
อาจารย์สวัสดี
มันไม่ถึงเลยไม่ใช่เหรอ แล้วจะไปกันยังไง
ไก่บินสวัสดีไก่บิน
ไปด้วยก็ได้ นั่นแหละ ทำอะไรกัน มาถึงกระโดดลงเหวกันหมด
<laughs> ไม่ยอมเลือกกันสักทีอ่ะ
ผมไม่ไม่เห็นเลยกด E แล้วมันไม่ขึ้นมา
กด E ค่ะ เอ๊ะ หรือว่า
E
อ๋อ กด R กด R
R เหรอ
R R
R เออ นั่นไงปะโถผมก็ว่าอยู่
Sorry
อืม อ้าว กดไม่ทันมันอยู่ดีเวรกรรมมัวแต่เลือกโอ้แต่รอบนี้จะถึงป่ะ
นั่นไงเพราะเยอะไง มันมีเยอะไง
แหมมัวแต่เลือกเพลิน หลายคนนี่เขาเล่นไม่เป็นหรือเขาไม่รู้ <laughs> ทำไมเขาไม่เลือกมาช่วยเราบ้าง เนี่ยเราก็ตกแล้วตกเล่าตกแล้วไม่กลับมา เออ ชีวิตเนาะชีวิต
<laughs> ด่านนี้มันมืดด้วยแหละมันยาก
เออ ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเขาพิมพ์มา เฮ้ย
เฮ้ทำไมก็ช่วยกันสิเฮ้ย <laughs> อยากจะไปถึงฝั่งนู้นน่ะ โอเค ผมจะช่วยหน่อยก็แล้วกัน
โอเค
ต่อขึ้นไป
โอ้โห
บางทีมันก็ต่อขึ้นไปยาวไป มาขึ้นมานี้ขึ้นมานี้ เฮ้ยได้นะได้นะผมว่า ไม่รู้ว่าไปแล้วถ้าได้แล้วเลยได้แล้วเย้เย้
เฮ้ย
อ้าวตายกันหมดเลยเหลือแค่เราสองคนท่านเกตได้คะแนนกันไป
Yeah
อ่าเอาละมามามาได้เสียได้เสีย
นะ
เมื่อมาถึงแล้วเราก็ถึงเวลาป่วน <laughs> ไม่มีของป่วนเหรออ๋อมีอีกหน้าหนึ่งอ๋อ ผมก็ว่าทำไมไม่มีของป่วนมันจะอยู่ไม่ได้
จัดไป
อ้าวลงลงไม่ทันเวรกรรม ฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมืดด้วย มันมืดด้วยระวัง
เออมืดด้วยแหละฮึบเฮ้ยรีบไปไหนโอ้ไม่น่ารีบเลยตายก่อน ไม่เผลอรีบท่านเกตเลยได้ไปเลยชินี่ไม่น่ารีบ
รีบไง นี่แหละ
ไม่ได้แล้วงี้ต้องโดนปาร์คเขาให้ จะไปยังไงล่ะทีนี้ อ๋อโห หน้าไม้ดักหน้าเลยอะ มี black hole อยู่ตรงนั้นด้วยเหรอเนี่ย
Yeah. แล้วดูแล้วดู
โอ้โห
black แล้วดู black hole วืด
black hole มันโหทำให้หน้าไม้มันหันกลับมา
วืด
แล้วมันทำไมมันหน้าไม้จะมาบ่อยไหมไม่มีช่องให้กระโดดบ้างไหมเนี่ย
วืด
อ๋อผมเห็นทางแล้วผมเห็นทางแล้ว เฮ้ยโอเค อื
โอ้ยตายตายตายยากไปเลยเนี่ย
มท่านเกตก็เห็นทางเหมือนกัน เราต้องดูจังหวะดีๆท่าน น่าจะพอได้อยู่ ท่านเกตได้แล้วโอ้โหสุดยอด เอ้ยเหมือนกับเอ้ยกลัวมันน่ากระโดดไปเลย มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นผมรู้แล้วเมื่อกี้ผมพลาดเองเฮ้ย
<laughs>
ชิ
มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะท่าน
จริงว่าท่าน จริงว่าท่าน <laughs> เอานี้ไปด้วิยเอานี้ไปด้วย
จร ง <coughs>
มา เฮ้ยจิ๊บโอเค โหลูกดอกมันจะมาจิ๊บ เฮ้ยไอ้ลูกดอกเวนเอ้ย ดูมันหล่นดิแอกแอกแอก ตายกันหมดตายกันหมดเรียบร้อยท่านโดนดุด black hole เลยท่านแล้วนั่นแหละเจอเขาให้เป็นไงล่ะ <laughs> ไม่ยากขนาดนั้นท่านผมบอกเลย
ไม่ยากขนาดนั้น
แต่มันยากขนาดนี้แหละมันยากขนาดนี้แหละ
แล้วมันมืดด้วย
เฮ้ใช่
สวยไป
กลัวมันยังไม่ยากพอ
อ่า
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
<laughs>
โอ้โห
ข้างบนน่ะไม่ควรไปบอกเลย ลงข้างล่างเถอะ
ใช่ลงล่างกันเถอะมีคนยังจะแหลมขึ้นไป
ข้างล่างก็ไม่ควรไป
ดูจังหวะมันดีคือลูกดอกบางทีมันก็จะมารัวไปนะ เออ อึ๊บ เอ้ยโดนแล้วเหรออะไรวะ
ไม่ได้ไม่ได้ล่วง
ล่วงไปแล้วท่าน โอ
เฮ้ยเมื่อกี้ได้แล้วอะ
้ ได้แล้วเหรอ
โอ้เมื่อกี้ได้แล้วแบบเรากระโดดไม่มองเองแบบ
เฮ้ย
เบอเองเฉย
ผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไม่งั้นผมก็จะไม่ผ่านเอง
โอเคท่าน
อืม
ท่านจะทำอะไร
<laughs> เออ แล้วต้องขึ้นไปด้านบน ฮึบเอ้ยโอ้โหบัคโคโอ้โห โอ้โห โอ้โห คือมันมืดไม่พอนะจะเยอะขนาดนี้อีก ง้อท่านเกรอด black hole ได้ กลมหัวได้เรียบร้อย บางที black hole มันก็จะเยอะไป อืม ถ้าไม่มี black hole อาจจะสบายกว่านี้ก็ได้
จริงเหรอท่านทำลายเลย
ท่านทำลายเลย
นี่ทำลาย
อืม แอบวางเหรียญเอ้ยล่วงเลย
แล้วก็ลวก แล้วก็ลวก
เวรกรรมเอ้ยยังยังเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไม่ได้เข้าไปไม่เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้รูมันไม่พอเหรอ เข้าไปดิเฮ้ยฉันรู้ว่าแกต้องทำได้แกกระต่ายแกต้องทำได้แกต้องทำได้มันตะเลย
บล็อก
เออ ไม่น่าโลภเหรียญเลย ช่วยด้วยท่านแก อ่าไปนั่นก็ได้ได้อยู่ได้อยู่โอเคได้แล้วโอ้ ทีเราจะทำไงต่อท่านเกตก็โอ้โห
แล้วเกเชื่อว่าท่านไปไม่ได้หรอก
แล้ว black hole นี่มันคืออะไรวะเนี่ย
เหลือท่านอยู่คนเดียว
มันคืออะไรวะเนี่ยโอ้โห ดูดูดูสอนกระจายไปมา
อันยากมากบอกเลย
เฮ้ย แล้วจะทำยังไงกันดีวะเนี่ย มีคนจะระเบิดทางแล้วเออระเบิดหนึ่งอัน อืม เออ อืมทุกคนโดดมาทางเดียวกันเหมือนรู้ชิป เคพักก่อน ทีนี้ทำยังไงกันดีท่าน
เอือ
อ้าว โดนแทงตายไปแล้วซะงั้นทำไงดีวะ
ท่านเอาให้ชนะนะท่าน
จะทำยังไงอะดูดิ
ท่านต้องลงข้างล่าง
แอก
ท่านต้องลงข้างล่างก่อนเหมือนเห็นเส้นทางละ
เห็นทางสว่างไหม
เออเราเห็นเริ่มเห็นทางสว่าง
โอเค ลองดูครับผม อืม มีคนเลือกที่จะทำลายเรื่อยๆแล้วเออ อืม ไม่มี black hole แล้วรอบนี้ เฮ้ยระวังระวังหูยเกือบ นั้นตายซะบอกแล้วบอกให้ระวังไม่เชื่อ ฮึบโอเคโอ้ลืมไป มันจะมาดูดูทางมันมาท่านเกตแมทริกเราไปคงจะยากไป
เออ
บางทีมันก็เยอะไป
นั่นน่ะสิ
<laughs>
ตาย ตาย ตายตาย
เยอะอย่างนี้ใครจะไปผ่านได้ฟัก อ๋อโอ้ย
เอ๊ะ
ลาก่อนท่านโอ้ยทางข้างล่างมันโล่งแล้วนะ
ใช่
จึกตายอยู่ดี มีโอกาสแล้วแต่ตอนเนี้ย
ใช่ใช่ เอือก
โอ้ยจะกระโดดขึ้นไปทำไมล่ะ
นั่นน่ะสิ
อืมโอเคมีโอกาสเห็นแล้วเห็นทางแล้ว มามามา <laughs> เล่นไหลทัน
เห็นทางแล้ว
หน่อย
<laughs>
ทางหายไปแล้ว
ตาย ตายก่อนใครเลย
โอ้ยมันดูด โอ้โหนี่ไงทาง ทางมันช่าง
ท่านดูดิ
<laughs> คืออะไรอ่ะ <laughs> มันคืออะไรอ่ะ
เออ กิ้งก่าเอ้ย
<laughs> ยังจะคิดว่าจะรอดอีกแล้วดูจึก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 โดนยิงรัวมาก
เออ โคตรน่ากลัวโอ้ย
เวรกรรมจริง
น่ากลัวจริง
มันเยอะไป
สอง turn left
เวรกรรม ไปฮึบ
ไอ้ยะ
ฮึบ โดนแล้วเหรอท่าน
โดนแล้วไม่คิดว่ามีธนูตรง
โดน อ๋อมีหลอกมีโอมีหลบอยู่ตรงนั้นด้วย
ใช่
นี่เราจะผ่านกันได้ไหมเนี่ยวันนี้
นั่นน่ะดิ นั่น
ชึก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 
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
สามอัน
พอใจกันหรือยัง
จึกจึก <sighs> มีความสุขดี
อืม
<laughs>
ไม่ไหวแล้ว พอเถอะไอ้เรื่องแบบนี้เออ บัม มันไส้ เฮ้ยโอ้โหตรงหน้าเลยเหรอเดี๋ยวเพิ่งจะเห็นโอ้โห ท่านเกตวางไว้ใช่ไหม
ได้
น้อย
ได้
ขอให้ท่านตาย <laughs> มันไส้ ตายไปนะท่านอย่าได้คิดว่าจะรอด เฮ้ย โดนไปตายซะโดนไปตาย มีหน้ามาเต้น <laughs> โดนไปตาย ตาย ไปท่านไหนไอ้ไอ้โอ้ยอะไรวะรอดไม่ได้โอ้
เย้เย้
โจ
<laughs> ยู เอส ซี Ultimate Chicken เย้
ยิงมันยิงมันยิงมันให้โดนดิยิงทะลุเบ้าตามัน
โอเค เดี๋ยวเล่นอีกอันหนึ่งแล้วกันนะคะ แล้วค่อยปิดคลิปกัน
เฮ้ยครับผม
เอาเป็นรอบแบบสั้นๆ เดี๋ยวเก็ตตั้งค่าแบบ
หนักกว่าเดิมอีกเออ
อ่า
ชีวิต
โอเค เลือกด่านกันเล
เรียกไปท่าน
ย
เออ
เลือกไปท่าน ผมมีอารมณ์ท่าน
เนี่ย เซ็งเซ็ง
อันนี้ด่านอีกด่านหนึ่งยากพอกันอ่ะ ท่านมาอีกด่านนี้ด่านนี้ด่านสนุก เชื่อดิ
จะเอาด่านที่มันยากทำไมท่าน
ไม่จะได้ลองไง
เออ
ขึ้นมาขึ้นมาท่านขึ้นมา
ด่านไหนนะโอ้โห ขึ้นไปนู่นอ่าปั๊บ เพิ่มให้
สองห้าหนึ่ง
มันเปลี่ยนเป็นโหมดปาร์ตี้แล้ว
ห้าโบ เย้
อืม โอ้โหอะไรวะเนี่ย ถ้าทางมันจะไม่ง่ายนะท่านนะ อืม
ลืมเลือกท่านลืมเลือก
เลือกสิท่านเออ เราเกิดที่ไหนเนี่ยอ๋อตรงนู้น
ตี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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว หืม
รีบ อ่า
ไป โอ้มันเลื่อนได้ด้วยเนี่ยโอ้โห คืออยู่นิ่งๆก็ว่ายากกันเนี่ย
ฮังอ่ะ
เอางี้แล้วกันเราค่อยๆไหลตามไป ไม่รู้ไม่ทำอะไรแล้ว อ้าวเหลือสามคนเหรออ๋อโอเค ไม่รู้ก็ไม่ทำอะไรแล้วไหลไปตามนี่แหละพอ
ไหลไป
เออขบวนมีอะไรเปล่าเนี่ยอย่าดักตัวนะ
ไป
คนมีอะไรดักตัวนะชิปขึ้นมา
ให้ลอยลงสู่ทะเล
อ๋อตรงนั้นน่ะเอง
อันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก
ชิปเค
อ้าว
เดี๋ยวอ้าวตายเฉยได้คะแนนเลย
เอ้ยแล้วอย่างนี้เราก็ได้คะแนนเลยดิท่าน
ใช่ท่านเย่ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรสักพักกับดักเยอะจะรู้เลย
ใช่ค่ะ
มา
แต่อันนี้ชิว
แหละ
ๆนั่นไงนั่นไง
เย่ทำอะไรท่าน ตอนนี้อ๋อ ไม่เป็นไรอยู่ผมว่าตอนนี้ยังโอเคอยู่ อ๋อไม่โอเคแล้วเอาไม่
<laughs>
อืม ยึบไปแล้วท่านแย่ ย่า เต็ดโอ้แย่แย่แย่เวทแย่แย่แย่ ฮ่าฮ่าฮ่าว้าเต้นหน่อยเต้นเต้นเย่ดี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 
อ่อน
เย้ เต็ดเรา เรานี่ขอผมบ้าง ไปหรือวันนี้จะเป็นวันของเรา
ให้แบบ you are ultimate รับบิดบ้าง
เย้อัลติเมทแล้วบิดย่อดูท่าด้วยอืมอืมอย่างเร็ว
yeah โอ้โห
ลาก่อนท่าน
จัดไป จัดไปท่าน
วันนี้วันของผม
อย่าให้เสีย
เอามันนี่ อืม อ่ะ ก็ยังไม่มีอะไรมั้ง อืม อืมหืม ลาก่อนท่าน
เอาอีกแล้วอ่ะ อะไรวะ
เย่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  ท่านแกอาจต้องรออันนี้เลยถ้าเกิดจะให้ปลอดภัย โอ้มันมีอันนี้ด้วยอ่ะไม่เป็นไร ท่านเกณฑ์รอไปท่าน เจ้
นั่นน่ะ
ยนืดเว้ยนืดนืดนืดอย่าอย่าอย่าเขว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 เฮ้ยเฮ้ยไอ้เวรเอ้ยเฮ้ยโอ้โห เหลือท่านเกตคนเดียวเฉย
อ้าวคนนั้นออกจากห้องไป
เวรกรรมเลยเจอท่านเกตสองคน มาท่านเอาแล้วท่านตายอีกกรรม เลยตายกันหมด
นั่นไง disconnect ไปเลยท่าน
เหลืออยู่สองคนใช่ไหม
ใช
งั้นเราก็มาป่วนกันเถอะ
่ ท่านนำแล้วนี่
ตรง
ท่านจะพูดอะไรท่านก็พูดได้สิ เราจะไปยังไงท่าน
นั่นสิผมก็ว่าเออเราไม่ควรทำอย่างนี้เนาะท่านว่าท่านว่าไหม
ไม่ทันแล้วท่าน
หน่อย ไหนบอกไปยังไงเอาไว้แล้วโดนเอาผมโดนอะไรอ่ะผมโดนกล่องตายเหรอ
ใช่
กล่องมันนั้นโดนแล้วตายเหรอ
ก็กระแทกถ้าเกิดมันหมุนนะคะตรงแหลมๆตรงมุม
เออ เวรกรรม ท่านเก๋ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งรีบไปลงมาก่อนลาก่อนนั่นนี่ไม่ตายอ้าวระวังหลัง <laughs> เป็ดเรา
รีบไง
ท่านอย่ารีบ
เออ
<laughs> อืม
ท่านใจเย็น
<laughs>
ท่านจะทำอะไรอ่ะท่านปรึกษาก่อน
บางทีผมว่ามันก็ บางทีมันอาจจะง่ายไปท่าน
ท่าน
อะไรท่าน อ่ะอืม นี่ อืมมันจะอยู่ตรงนั้นเหรออืม
ไอ้บ้าเอ้ย
คือ อ๋อไอ้กล่องมันจะเปลี่ยนไอ้เวนไอ้กล่องเวนนี่ อื
เราต้องรอใช่ป่ะท่าน
ม นั่นสิ ผมไม่รู้จะไปยังไงวะ เอาจริงนะ
โอเค เดี๋ยวเรารอกล่องยาวๆนั้นกันนะคะ
อืม
ท่านลองกด กด
กดอะไรท่าน ทำไมต้องมาหลอกผมเลย
กด B ค้างท่านกด B ค้าง
มันมีอะไรอ่ะอ๋อ กด V แล้วก็กด
B B
V อ่ะ
B
B อ่ะกดทำไมอ่ะอ้าวเฮ้ยทันไปไหนเฮ้ยทันรีบเฮ้ยไปแน่ วัดโลก ถ้ามันมาหลอกผมกดปุ่มอย่างนี้ด้วย
กด B ค้างคือฆ่าตัวตาย
เอา ดูดูดูคนเรา ดูหลายท่านดูว่าผมนะท่านเกสเขาทำอย่างนี้กับผมดูดูคนเราคนเรา
<laughs>
เฮ้ กด B ค้างเพื่อยอมแพ้ไปท่าน <laughs> หน่อยเอ้ยไลออนเอ้ย
เย้
เอ้ย
เย้
โอ้ดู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 
เย้ ถึงเวลาปวด
โกงโกง
ถึงเวลาปวดแล้วสิ
อืม
<laughs>
โอ้โห ท่านจะเอางั้นเลยเหรอ
ใช่เออ
อืม ท่านทำให้ผมเห็นทางสว่างเอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นท่าน ผมกลับมาใหม่ได้ไม่ขึ้นไปไหนจะขึ้นไปไหนอุ้ยโห ฮึบเออใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไว้
สู้เขาท่านสู้เขา
อิฟเฮ้ยทำไมไม่เกาะวะ เกาะไว้ดิเฮ้ยเออเออขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเร็วเอ้ยเฮ้ยมันอะไรเนี่ยโอ้ย เกาะนี้ได้ป่ะเอาไม่ได้เหรอ เอ้ย ไม่ได้ต้องไม่ไม่แพ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นโอ้จะไปเอาอันนั้นโอ้ย ทำไม
อ่ะเฮ้อเฮ้อเฮ้ออ่ะเฮ้ออ่ะเฮ้อ
เฮ้ย อืม ตามสบายเลยท่าน รอดูท่านเกตกัน โอ้โหแต่ท่านเกตดูนิ่งมากเลยอะ ขึ้นไปอย่างนิ่งๆเลยอะทำได้ยังไง
<laughs>
เออ อึ๊บโอเคได้มั้งแล้ว
ได้แล้วท่านได้แล้ว
เอ้ ยไอ้ไอ้ไอ้อา
<laughs>
ทำไม
ท่านใจเย็นนะท่าน
เออ
ใจเย็นท่านใจเย็น
อืม
เกดว่าเกดก็คงไม่ได้แล้วล่ะเนี่ย
อันได้อยู่แล้วขึ้นไปเลยนะขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย เต็ง
เอาเหรียญด้วยอ่ะ อืมอ่ะอ่ะเหรียญเหรียญ
อืม มันไส้ มันดูง่ายง่ายเนาะ
<laughs>
นั่นนะ
ทำไมท่านโดดไม่ได้
ไม่รู้ชิ
โอ้
เซ็ง ทำไม กากจริงๆ
ไม่เป็นไรเพิ่งเล่นครั้งวันแรก ถือว่าวันแรก
เฮ้ย กาก
ทำมาเปิดซิง <laughs> เย
เฮ้
้
ยจะจะได้อยู่แล้ว
You are the ultimate chicken chicken เย้
นะ ยินดีด้วยครับผม
ปิดคลิปกันค่ะ
ครับ
มาปิดตรงนี้ดีกว่า
ตรงไหนดีท่าน
ท่านยืนยืนยืนตรงนี้เลย นี่
ตรงไปตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้ท่าน
ยูมอ
โอเคค่ะ ยังไงวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เอแรม อืม
อย่าลืมกด
ครับ
subscribe ช่อง ProGresS 89 แล้วก็ช่อง Bankgarmo
อืม ครับ
ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเย้หลุดออกไปเลย